สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำท่านี้กันนะคะ เพื่อเอ่อ ยืดเหยียดขาของเราทั้งสองข้างนะคะ เอาจริงๆพี่นันก็ไม่ได้เก่งนะคะทุกคน ก็ทำไปเพราะว่าอยากมีสุขภาพดีเฉยๆนะคะ ไม่ได้ไปเรียนไม่ได้อะไรที่ไหน ดูตาม YouTube นะคะ แล้วเราก็ทำตามแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่คิดจะ ไปเข้าคลาสเพื่อให้ตัวเองแบบเก่งเป็นมือโปรอะไรนะคะ พี่นันแค่ต้องการสุขภาพค่ะ นะคะ ทุกคนเริ่มได้นะคะ ไม่ต้องคิดว่า อุ๊ย ฉันทำไม่ได้นู่นนี่นั่น ทำเลยค่ะ ทำเลยเพื่อสุขภาพของเรา ไม่ต้องกลัวว่าคนเขาจะว่าเราว่า เอ้ย ทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่แบบนั้นนะคะ อันนี้อยู่ที่เราเลยค่ะ ใครทำคนนั้นได้นะคะ อย่างพี่นันเนี่ย ก็ตอนแรกก็กลัวว่าคนจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าคิดมาคิดไปช่างเขาเถอะ มันเป็นสุขภาพของเรา เราทำแล้วเราก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวไปแคร์คนว่า โอ้ เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะคะ ก็คงไม่ได้ทำอะค่ะ เริ่มเลยค่ะ